ไม่ได้กับข้าวเลย น้อยยังไม่ได้กับข้าวเลยนะคะวันนี้เพื่อนๆมีอะไรกินกันเนาะวันนี้เนาะเนาะเนาะ ไม่รู้จะหาคลิปอะไรมาลง ลงไปทำงานบ้านงานช่องนี่แหละพี่น้อง ทำงานบ้านไปด้วยทำงานส่งตามาร์กไปด้วย มองเวลาก็โอ้ยเนาะไหนก็จะ เพื่อนๆท่านไหนตอนนี้นึกไม่ออกเลยว่าจะทำอะไรกินเนาะเนาะ ล้างถ้วยล้างชามไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยคิดค่อยหากันเนาะเพื่อนๆ งานบ้าน อันนี้เป็นคุณแจ๋วนะคะเนาะ อันนี้เป็นคุณแจ๋วค่ะ ทำงานบ้าน หลายท่านเลยจ้าเพื่อนๆอันนี้น้องน้อยก็จะมาทำ งานบ้านล้างจงล้างจานวันนี้แต่อย่างน้องวันนี้วันนี้ได้อะไรกินกันเนาะเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เข้าไปให้กำลังใจก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อตอนนี้ก็ ขอโทษขออภัยนะทำอะไรกิน นี่เป็นบ้าน ล้างถ้วย วันนี้ทำงานบ้านค่ะล้างถ้วยล้างชามแล้ว สวัสดีค่ะ คิดบ่ออกเลยพี่น้องว่าจะว่าจะทำอะไรกิน สวัสดีจ้า เช้าวันอาทิตย์นะคะวันหยุดของไรที่ยังไม่ได้เข้าไปให้กำลังใจก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อตอนนี้ก็ ขอโทษขออภัยนะด้วยทำงานส่งตามาร์กไปด้วย มองเวลาก็โอ้ยเนาะไหนก็จะ เพื่อนเพื่อนท่านไหน นี่เนาะวันนี้วันนี้ได้อะไรกินกันเนาะเพื่อนๆ วันนี้เป็นคุณเจ๋ว นี่เป็นน้องเจ๋วค่ะเนาะเนาะ ไม่รู้จะหาคลิปอะไรมาลง ลงไปทำงานบ้านงานช่องนี่แหละพี่น้อง ทำงานบ้านไปเนาะวันนี้วันนี้ได้อะไรกินกันเนาะเพื่อนๆ ดีตอนวันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะเช้าเช้าวันอาทิตย์ตื่นกันหรือยังคะเพื่อน วันนี้เป็นคุณแจ๋วนะจ๊ะ เพื่อน ใครไม่ทั่วถึงก็อย่าว่ากันนะคะ ไหนไม่ผิด ใครไม่ทั่วถึงก็อย่าว่ากันนะคะ ไหนไม่ผิด นี่เป็นคุณเจ๋วค่ะ คลิปนี้บ้าน ล้างถ้วย วันนี้ทำงานบ้านค่ะล้างถ้วยล้างชามแล้ว สวัสดีค่ะ คิดบ่ออกไหมพี่น้อง ว่าจะทำอะไรกิน สวัสดีจ้า เช้าวันอาทิตย์นะคะวันหยุดของไร ลงไป ข้าวก็ยังไม่ได้หุงเลยเพื่อนๆเอ้ยยังไม่ทันได้หุงข้าวเลย ไม่รู้จะกินอะไรดีเนาะ ข้าวก็ไม่รู้จะข้าวก็ยังไม่ได้หุงเลยนะคะวันนี้ หน่อยคิดบ่ออกว่าจะทำอะไรกินนี่เนาะค่ะเนาะไม่รู้จะทำอะไรกิน นึกบ่ออกเลยค่ะนึกบ่ออกเลยค่ะเป็นยังไงเนาะ เป็นยังไงมั่งคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทำงานทำงาน ข้าวก็ยังไม่ได้หุงเลยนะคะวันนี้ หน่อยคิดบ่ออกว่าจะทำอะไรกินนี่เนาะค่ะเนาะไม่รู้จะทำอะไรกิน นึกบ่ออกเลยค่ะข้าวก็ยังไม่ได้หุงเลยนะคะวันนี้ หน่อยคิดบ่ออกว่าจะทำอะไรกินนี่เนาะค่ะเนาะไม่รู้จะทำอะไรกิน นึกบ่ออกเลยค่ะ ตื่นกันยังเนาะจ้า ตื่นกันหรือยังเนาะ นึกบ่ออกเลยค่ะเป็นยังไงเนาะ เป็นยังไงมั่งคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทำงานทำงาน ลงไป ลงไป งานบ้าน สวัสดีค่ะ คิดบ่ออกเลยพี่น้อง ว่าจะทำอะไรกิน สวัสดีจ้า เช้าวันอาทิตย์นะคะวันหยุดของหลายๆท่านเด้อจ้าเพื่อนๆวันนี้น้องน้อยก็จะมาทำงานบ้านล้างจงล้างจานวันนี้แต่ งานบ้าน สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นคุณเจ๋ว นี่เป็นน้องเจ๋วค่ะมีอะไรกินเนาะค่ะ วันนี้น้องน้อยยังไม่ได้หยังเลยอย่างเนาะค่ะเนาะ ไม่รู้จะหาคลิปอะไรมาลง ลงไปทำงานบ้านงานช่องนี่แหละพี่น้อง ทำงานบ้านไปที่ยังไม่ได้เข้าไปให้กำลังใจก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อตอนนี้ก็ ขอโทษขออภัยนะทำอะไรกินข้าวกัน ทำงานไปด้วยทำงานบ้านข้าวก็ยังไม่ได้หุงเลยนะคะวันนี้ น้องหน่อยคิดบ่ออกว่าจะทำอะไรกินนี่เนาะค่ะเนาะไม่รู้จะทำอะไรกิน คิดบ่ออกเลยค่ะ บ้าน สวัสดีค่ะ บ้าน สวัสดีค่ะ มีอะไรกินเนาะค่ะ วันนี้น้องหน่อยยังไม่ได้หยังเลยอย่างเนาะวันนี้วันนี้ได้อะไรกินกันเนาะเพื่อนๆหลายท่านเลยจ้าเพื่อนๆวันนี้น้องน้อยก็จะมาทำงานบ้านล้างจงล้างจานวันนี้แต่ ข้าวก็ยังไม่ได้หุงเลยนะคะวันนี้ น้องหน่อยคิดบ่ออกว่าจะทำอะไรกินนี่เนาะค่ะเนาะไม่รู้จะทำอะไรกิน คิดบ่ออกเลยค่ะ นึกบ่ออกเลยค่ะเป็นจังไดเนาะ เป็นยังไงมั่งคะเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทำงานทำงาน งานบ้าน สวัสดีค่ะ ลงไป นึกบ่ออกเลยค่ะเป็นจังไดเนาะ เป็นยังไงมั่งคะเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทำงานทำงาน อันนี้เป็นกินแจ่วนะจ๊ะ เพื่อน ข้าวก็ยังไม่ได้หุงเลยนะคะวันนี้ น้องหน่อยคิดบ่ออกว่าจะทำอะไรกินนี่เนาะค่ะเนาะไม่จะทำอะไรกิน นึกบ่ออกเลยค่ะ อันนี้เป็น